สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับการสปอยซีรีส์เรื่อง Good Partner และนี่คือตอนที่ สิบสาม ของซีรีส์นี้ ก่อนจะเข้าไปในบ้านของลูกความประธานมูลนิธิ ทนายชาสั่งทนายฮันเอาไว้ก่อนแล้ว ว่าถ้าเธอไม่ออกมาจากบ้านลูกความคนนี้ภายใน สิบ นาที ก็ให้ไปแจ้งความได้เลย แต่ถ้าบอกว่าเกี่ยวกับทนายชาเดี๋ยวบริษัทจะเสียหาย ให้บอกเป็นความรุนแรงในครอบครัวแทน พอทนายชาเข้าไปเห็นภรรยาฝ่ายโจทก์นอนนิ่ง ก็ตกใจวิ่งเข้าไปดูอาการ เธอคนนี้ขอความช่วยเหลือด้วยเสียงแผ่วเบา แล้วก็สิ้นใจตายไปต่อหน้าต่อตาเลย ทนายชาอ้ำอึ้งควานหาโทรศัพท์ตัวเอง แต่ก็โดนประธานมูลนิธิปัดกระเด็นไป แล้วบีบคอถามว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ถึงจะได้แค่รอลงอาญา แต่ทนายชาบอกว่าฆ่าคนตายนี่มันโทษจำคุกตลอดชีวิต ทำให้ลูกความคนนี้มองว่าทนายชาไม่ใช่ทนายของตัวเองแล้ว แต่เป็นพยานที่ต้องฆ่าปิดปาก บีบคอทนายชาแบบกะเอาตาย แล้วขู่ว่าจะให้ลูกสาวตายตามไปด้วย ทนายชาคว้ามือถือที่ตกอยู่ฟาดหัวอีกฝ่าย ป้องกันตัวได้ก่อนจะหลบหนีไป ทนายฮันที่รออยู่ข้างนอกติดต่อทนายชาไม่ได้ ก็เรียกตำรวจเข้าไปในบ้านลูกความ แต่ทั้งเขาและทนายชาวิ่งไล่ล่ากันอยู่ข้างนอก กว่าทนายชาจะหลบหนีมาได้ก็เกือบตาย อีกฝ่ายหัวเสียทำอะไรไม่ได้แล้วก็กลับบ้านตัวเอง พอเห็นรถตำรวจจอดอยู่แล้วก็ยกหูโทรหาพ่อ แต่สุดท้ายก็ถูกควบคุมตัวไป เขากระซิบบอกทนายฮันว่าจะมาฆ่าเธอด้วยอีกคน ทนายชากลับถึงบ้านในสภาพกลัวสุดขีด พอโทรคุยกับทนายฮันรู้ว่าคนร้ายโดนจับไปแล้วก็โล่งใจมากหลังวางสายก็ร้องไห้ออกมาอย่างกลั้นไว้ไม่อยู่ ในหัวมีแต่ภาพภรรยาฝ่ายโจทก์ที่สิ้นใจตายไปต่อหน้า ไหนจะที่โดนขู่เรื่องลูกสาวอีก ส่วนทนายฮันต้องไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจ เพื่อปกปิดเรื่องของทนายชา เลยจำเป็นต้องพูดโกหกผสมจริงไปว่า ตัวเองเป็นคนถูกลูกความโทรเรียกเข้ามา จนเห็นศพภรรยาของเขาเอง พอออกมาจากสถานีแล้วก็นึกถึงคำขู่ฆ่าจากลูกความประธานมูลนิธิด้วยเหมือนกันเป็นพอดีกับที่ทนายผู้ช่วยเข้ามาตามการเรียกของเธอ บอกเขาไปว่าทนายชาอยู่ที่บ้านแล้ว พยายามจะรวบรวมสติ แต่ก็พูดลำบากจนอีกฝ่ายต้องปลอบใจ แล้วพากลับไปส่งที่พัก บอกว่าให้พักผ่อนก่อน ที่เหลือบริษัทจะจัดการต่อเอง ทนายผู้ช่วยต้องรับมือกับความไม่พอใจจากผอ.มูลนิธิ พ่อของลูกความสองทนายหญิงต่อ อีกฝ่ายโวยวายว่าเป็นทนายแบบไหนมาแจ้งจับลูกความตัวเองแบบนี้ เขาก็บอกว่าไอ้ที่โดนจับไปมันคดีอาญานะ ทางนี้ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว หลังวางสาย ทนายผู้ช่วยก็ส่งข้อความไปบอกทนายชาว่าให้พักผ่อนอยู่ที่บ้านไม่ต้องมาทำงาน วันรุ่งขึ้น ทนายผู้ช่วยโดนประธานสำนักงานพ่อตัวเองเรียกมาต่อว่าอีก เพราะการปฏิเสธการทำคดีก่อนหน้านี้ มันส่งผลกระทบกับความร่วมมือด้วย แต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปคิดหาแผนสำรองมาเอง ด้านทนายชาที่ยืนลังเลว่าจะไปแจ้งความในสถานีตำรวจดีไหม ก็ได้รู้ว่าตอนนี้ทนายฮันโดนเข้าใจผิดว่าสมรู้ร่วมคิดกับฆาตกร สำนักงานก็โดนมองไม่ดีไปแล้ว ข่าวนี้ดังจนออกทีวี คนในแผนกหย่ารู้เขาก็อึ้งกันหมด ทนายเฟรนลี่เป็นห่วงทนายฮันมาก พุ่งเข้าไปหาทันทีที่เห็นหน้า ทนายชาตามเข้ามาในห้องด้วยอีกคน ทำเอาทนายผู้ช่วยปวดหัวเลย อุตส่าห์บอกให้อยู่บ้านไปดันไม่อยู่กันสักคน ทนายชาไม่เข้าใจว่าทำไมทนายฮันที่เข้าไปในบ้านนั้นหลังตัวเองถึงกลายเป็นพยานในข่าวไปได้ ทนายฮันก็บอกว่าแค่ข่าวลือไม่ต้องไปสนใจ แต่ทนายผู้ชายอีกสองคนก็บอกว่าสนเถอะ คนเริ่มขุดประวัติทนายฮันแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้นักข่าวคงจะแห่กันมาด้วย ทนายชาอยากจะจัดการเรื่องนี้เอง แต่ทนายผู้ช่วยก็บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของบริษัทแล้ว ให้บริษัทจัดการเถอะ อยากให้สองทนายหญิงของเราถอยออกมาจากเรื่องนี้ก่อน แล้วการพิจารณาคดีอาญาของประธานมูลนิธิก็เริ่มต้นขึ้น เขามองทนายชาแบบอาฆาตสุดๆ แต่ก็เป็นคนเดียวกับที่ร้องไห้รับสารภาพว่าฆ่าภรรยาไปเช่นกัน ทนายของเขาบอกว่าเป็นการฆ่าโดยประมาท แล้วก็พบว่าป่วยเป็นจิตเวชด้วย เลยขอให้พิจารณาลงอาญา แต่ทันใดนั้นแม่ของภรรยาก็วิ่งเข้ามาโวยวายทั้งน้ำตาว่าไม่น่ายกลูกสาวคนนี้ให้แต่งด้วยเลย ที่ผ่านมาไม่ให้ลูกหย่าเพราะกลัวลูกเป็นแม่ม่าย ถ้าสุดท้ายลูกต้องมาตายแบบนี้คงให้หย่าแต่แรกเป็นคนที่ทำให้ลูกต้องตายไปด้วยตัวเอง แล้วก็ล้มลงหมดสติไปกลางศาลเลย ทนายชานึกโทษตัวเองว่าถ้าไปถึงเร็วกว่านี้อาจทันช่วยภรรยาคนนั้นได้ ไอ้ประธานมูลนิธินี่สมควรโดนตั้งข้อหาฆาตกรรมไปเลย แต่ทนายผู้ช่วยก็บอกว่าตอนนี้หลักฐานมันยังไม่เพียงพอที่จะบอกว่ามีเจตนาฆ่า ส่วนทนายฮันเองก็ไปแจ้งความเรื่องความรุนแรงในครอบครัวแล้ว เพราะอาจทำให้ช่วยเปิดเผยความจริงได้ แต่ทนายเฟรลี่เตือนว่ามันมีโอกาสที่จะโดนตามแก้แค้น แล้วเขาก็ไม่อยากให้เธออยู่ในอันตรายด้วย ส่วนทนายชาหลังโทรหาลูกสาวไม่ติดหลายสาย ก็นึกระแวงว่าจะมีอันตราย แต่จริงๆแค่ลืมว่าลูกไปร้องคาราโอเกะอยู่กับเพื่อน เด็กหญิงเห็นแม่ร้อนรนแปลกๆก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่เลือกที่จะสวมกอดทนายชาไว้ บอกว่าแม่ถูกเสมอ และทุกอย่างจะเรียบร้อยดี สาธารณชนยังคงให้ความสนใจกับข่าวฆาตกรรมและความเชื่อมโยงระหว่างสำนักงานกับมูลนิธิ ตอนนี้กลายเป็นข่าวเสียหายที่คุมไม่อยู่แล้ว ทนายชายังคงกลัวการขู่เอาชีวิตเธอและลูกของประธานมูลนิธิแต่ความเสียใจที่ช่วยภรรยาคนนั้นไว้ไม่ได้ ภาพแม่ที่ใจสลายกับการตายของลูก ความเสียสละของทนายฮัน และกำลังใจจากลูกก่อนหน้านี้ ก็ทำให้ทนายชาตัดสินใจอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ส่วนด้านของทนายผู้ช่วย เขาได้รับโอนหุ้นมหาศาลจนกลายเป็นเจ้าของสำนักงานตัวจริงไปแล้ว แต่ก็ไม่ใช่เรื่องน่ายินดีเท่าไหร่ เพราะเป็นในจังหวะที่กำลังมีข่าวแบบนี้ พ่อเขายังโทษทนายฮันในที่ประชุมอยู่เลย แต่ผู้ถือหุ้นคนอื่นไม่เห็นด้วย แย้งว่าแล้วประธานจะไปรับคดีลูกผอ.มาทำไมแต่แรกไม่อยู่ในความร่วมมือสักหน่อย ทนายผู้ช่วยรับผิดแทนพ่อ แล้วเสนอการยกเลิกความร่วมมือกับมูลนิธิไป พ่อของเขาไม่ยอมรับเรื่องนี้ แต่เขาก็อ้างสิทธิ์การเป็นประธานในสำนักงาน แล้วดำเนินการต่อเองเลย ที่ร้านต๊อก ทนายชาถามว่าการยกเลิกความร่วมมือนี่ผลกระทบมหาศาลนะ จะไม่เป็นไรเหรอ แต่ทนายผู้ช่วยก็บอกว่ากระบวนการที่ผิดพลาดจะนำผลลัพธ์ที่ไม่ดีตามมา ต้องยอมรับให้ได้แหละเพื่อผลกำไร บางทีเขาเองก็ต้องปิดหูปิดตาไป ตอนนี้รู้สึกเหมือนทุกอย่างเป็นเพราะตัวเองแต่ทนายชาก็ดูเข้าใจอีกฝ่ายดี แล้วในการพิจารณาคดีอาญาของประธานมูลนิธิครั้งต่อมา อัยการก็ขอเปลี่ยนการแจ้งข้อหาจากการฆ่าโดยประมาทเป็นการฆาตกรรม จากนั้นก็ขอเบิกตัวทนายชาในฐานะพยาน นั่นทำให้ทนายฮันอึ้งรับประทานเป็นห่วงว่าจะกระทบหน้าที่การงานของทนายชาแต่อีกฝ่ายก็บอกว่าถ้าจะพังก็ให้มันพังไปนี่เป็นสิ่งที่เธอควรทำมาตั้งนานแล้วพอสาธารณชนได้รับข้อมูลใหม่ก็เกิดการเบนเข็มมาโจมตีทนายชาเป็นวงกว้างโฟกัสที่เป็นทนายให้คนไม่ดีมากกว่าการที่เป็นคนพยายามช่วยเหลือเหยื่ออีกทนายฮันกับทนายเฟรนลี่กังวลแทนว่าทนายชาอาจจะมาทำงานที่นี่ไม่ได้แล้วเพราะการเป็นพยานในคดีนี้หมายถึงการเปิดเผยความลับของลูกความตัวเองเผลอๆอาจส่งผลต่อความเชื่อใจของแผนกไปด้วย ในการพิจารณาคดีครั้งนี้จะมีการซักพยานแล้วศาลเตือนทนายชาว่าด้วยหน้าที่การงานที่เป็นทนายของประธานมูลนิธิสามารถถอนตัวจากการเป็นพยานได้นะแต่ทนายชาก็บอกว่าโดยข้อกฎหมายมันทำได้ถ้าเป็นประโยชน์กับสาธารณชนและยืนยันจะเป็นพยานต่อก่อนจะเริ่มเบิกความในฐานะพยานคนแรกที่เห็นการฆาตกรรมนั้นตอนนั้นทนายชาพยายามจะช่วยชีวิตภรรยาผู้เป็นเหยื่อแล้วแต่ก็โดนประธานมูลนิธิขัดขวางก่อนหน้านี้เขาก็เคยบอกว่าจะฆ่าภรรยาตอนเธอเข้าไปในบ้านเขาก็เลยพกปากกาบันทึกเสียงไปด้วยไฟล์เสียงตอนนั้นกลายเป็นหลักฐานในชั้นศาลทนายชาพูดปิดท้ายว่าสุดท้ายภรรยาคนนี้ก็ต้องตายไปอย่างที่เคยว่าไว้ในกระบวนการหย่าจริงๆอีกด้านหนึ่งทนายฮันก็ตัดสินใจถือป้ายพูดประท้วงหน้าศาลเรื่องกระบวนการหย่าอันล้าหลังที่ไม่ยอมให้หย่าถ้าไม่มีหลักฐานเพียงพอทนายเฟรนลี่เห็นคนในแผนกเอาคลิปเธอมาให้ดูแล้วก็เหนื่อยใจสุดอุตส่าห์เตือนแล้วว่าไม่ให้เข้าไปเอี่ยวแต่ถ้าต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเขาพาคนในแผนกหย่าไปยืนประท้วงเป็นเพื่อนด้วยซะเลยบอกทนายฮันว่าถ้าประท้วงอยู่คนเดียวเดี๋ยวจะโดนหาเรื่องเลยไม่อยากปล่อยให้เธอสู้อยู่คนเดียว หลังจบศาลผอ.มูลนิธิก็เข้ามาหาเรื่องทนายชาทนายผู้ช่วยออกหน้าแทนให้แต่ก็มาบ่นกับทนายชาตอนดื่มทีหลังเหมือนกันว่าถ้ามีอันตรายแบบนี้ก็ควรบอกบริษัทสิไม่ใช่ไปกันเองอยู่สองคนแซวว่าช่วยแก้นิสัยจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองทีทนายชาบอกความในใจไปว่าเธอเคยเข้าใจว่าทำทุกอย่างเพื่อบริษัทแต่ที่จริงทำเพื่อตัวเองและถึงจะสายไปหน่อยแต่เธอก็ยอมรับอีกฝ่ายในฐานะประธานลองสร้างสำนักงานใหม่ขึ้นมาในนามของตัวเองดูนะก่อนจะพากันขำคลิปประท้วงของพวกทนายฮันที่ดูเหมือนทนายชาอีกคนหนึ่ง หลังการไปเป็นพยานในครั้งนั้นกระแสของทนายชาก็พลิกไปเลยเพราะทุกคนได้รู้แล้วว่าเธอขอถอนตัวจากการว่าความให้ประธานมูลนิธิมาก่อนแล้วยังเอาหน้าที่การงานไปเสี่ยงเพื่อเปิดเผยความจริงโดยมีทนายฮันช่วยขึ้นพูดสัมภาษณ์ออกทีวีให้อีกต่อทนายชาขอบคุณทนายฮันไปและยอมรับว่าเป็นคู่หูที่ดีมากด้วยจากนั้นก็นัดทีมทนายหย่ามาเพื่อมอบหมายการรับผิดชอบคดีด้วยตัวคนเดียวให้สองทนายใหม่อย่างทนายฮันกับทนายเฟรนลี่ไปเป็นการยอมรับว่าทั้งสองคนเป็นทนายอย่างเต็มตัว แล้วในที่สุดศาลก็ตัดสินให้ประธานมูลนิธิต้องโทษจำคุกถึงสิบห้าปีท่ามกลางเสียงโวยวายของเจ้าตัวแม่ของภรรยาที่เป็นเหยื่อก็ก้มหัวขอบคุณสองทนายหญิงของเราทนายชาตอบคำถามนักข่าวที่เข้ามาสัมภาษณ์ว่าอยากทวงความยุติธรรมให้ผู้ตายเธอรู้ดีว่ายังมีเหยื่อความรุนแรงในครอบครัวแบบนี้อยู่อีกมากไม่สนว่าการให้การจะทำให้ลูกความคนนี้เสียเปรียบเสียใจที่ช่วยคนไม่ได้มากกว่ากฎหมายอาจยังป้องกันอาชญากรรมไม่ได้แต่คำตัดสินในวันนี้จะมีบทบาทกับสังคมแน่นอน และเมื่อนักข่าวขอให้กล่าวอะไรปิดท้าย ทนายชาก็เลือกที่จะถอยออกมาให้คู่หูตัวเองพูดแทน ทนายฮันบอกว่า ทนายและพนักงานทุกคนในสำนักงานกฎหมาย ทุ่มเทเพื่อแก้ไขความไม่ยุติธรรมในครั้งนี้ ขอไว้อาลัยให้เหยื่อที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร คนในแผนกยาที่ดูทีวีอยู่ถึงกับโล่งอกที่ผ่านพ้นวิกฤตไปได้สักที เป็นอีกครั้งที่ทนายชาได้พูดขอบคุณทนายฮันที่เหนื่อยมามาก แต่ทนายฮันก็บอกว่าทนายชาเหนื่อยกว่า แถมกล้าหาญมากด้วย นั่นทำให้ทนายชาบอกว่าคิดจะทำเรื่องกล้าหาญอีกอย่าง คือการเป็นอิสระจากบริษัทนี้ และทนายฮันก็จะได้เป็นอิสระจากตัวทนายชาด้วย และตอนที่ สิบสาม ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ